สวัสดีครับ O Phoomwit นะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปแรกของปีสำหรับเพจ OT Review เย้ วันนี้จะมารีวิวลูกอมนะครับ คลิปแรกของปีประเดิมด้วยลูกอม ด้วยความที่ช่วงต้นปีนี้ผมติด TikTok แล้วก็มีร้านลูกอมอยู่ร้านหนึ่งนะครับที่เข้าไปดูวันก่อนเผลอกดเข้าไปดูไลฟ์ที่เขากำลังทำลูกอมขาย กำลังอยู่ในขั้นตอนการผลิต การทำ รูปลูกอมการทำให้มันเป็นแท่งเรียวยาวๆแล้วก็ ตัด เป็นชิ้นๆๆๆนะครับ ชื่อร้านว่า I Lollipops I Lollipops นะครับผมซึ่ง ID ใน TikTok ของ คนขายเนี่ยของพ่อค้าก็ชื่อว่า Te_hey T นะครับตัว T แล้วตัว E underscore ตัว H E Y Te_hey ครับผม ทั้งหมดเนี่ยรสชาติที่เขาขายอยู่นะครับมีประมาณ7รสชาติ7เอ๊ะไม่ใช่สิ9มีรสรวมนะครับผมรวมทุกรส มีมะนาวโคลาสับปะรดบลูเบอรี่ส้มองุ่นสตรอเบอรี่และก็คันตาลูปนะครับผม ซึ่ง หลังจากที่ผมได้ดูไลฟ์แล้วผมก็เลย สั่งมา3รสชาตินะครับ ก็จะมี มะนาว โคลา แล้วก็ รวมทุกรส เอามาเซิร์ฟดูก่อนทดลองก่อนนะครับถ้า รสชาติเป็นยังไง กินเอา ถ้ารสชาติอร่อยก็อาจจะได้สั่งเพิ่ม ซองประมาณนี้นะครับฝ่ามือผม ก็อยู่ที่35 บาทต่อซองนะครับ รสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวลองกินดู เริ่มจากมะนาวก่อน มะนาว เปรี้ยวที่สุดในร้าน จากที่พ่อค้าบอกตอนดูไลฟ์นะครับ นี่นะ เชื่อ พี่กอกินไม่ได้หรอก ได้ละ มะนาวลองเทสดู นี่นะครับ มีรูปด้วยข้างใน เปรี้ยวไม่มาก หวานหน่อยๆกำลังดีครับ ถือว่ากินเพลิน ได้อยู่ได้อยู่ โคล่ากันต่อ ดูจะซ่าหรือเปล่า มีเป็นรูปด้วยนะครับ เหมือนกินโค้กมะนาว มีรสมะนาวกินไปก่อนหน้านี้ ไม่แย่ อร่อยดี โคลา หวานนิดๆมีความเป็นโคลา หน่อยๆ ถือว่าโอเคครับแต่ว่าสำหรับผมส่วนตัวนะผม มะนาวเพลินกว่า มาดูรสรวมกันบ้าง ดูซิแต่ละรสจะเป็นยังไง สีแดง น่าจะเป็นสตรอเบอรี่นะครับ รูปหัวใจใช่ ใช่ รสชาติดีครับ อย่างกับลูกอม ยี่ห้อดังๆชั้นนำ อร่อยอร่อยสตรอเบอรี่อร่อยเลย อะไรอีกดี อะไรอีกดีอะไรอีกดี เป็นรูปแตงโม แต่ไม่น่าใช่แตงโมไม่น่าจะเป็นรสแตงโมรสอะไรวะ แคนตาลูปเหรอ มันแคนตาลูปเนื้อแดงครับ เข้าท่า รสชาติดีทุกอันเลยนะตั้งแต่ที่กินมาแต่ส่วนตัวชอบมะนาวมากสุด มะนาวอร่อย มาครับเล็งก่อน อะไรต่อดี องุ่นองุ่นองุ่น นี่ อร่อย องุ่นอร่อย นี่ฮะรสรวม มีหลายรสเลย อะไรต่อดี ไม่รู้จะกินอะไรต่อดีผมว่าผมพอแล้วดีกว่า เดี๋ยวอาจจะต้องไปหาหมอนะครับ ถ้ากินเยอะไปกว่านี้ เนี่ยต้องไปตรวจน้ำตาลในเส้นเลือดกันบ้าง รสชาติดี ดีเลยดีดีแบบดีเลยครับ อร่อยแนะนำแนะนำแนะนำ อันนี้เป็นรสรวมรสรวมรสรวมมีรูปมีอะไรข้างใน สวยงามฮะสั่งทำได้นะครับ ผมไปดูไลฟ์ในเพจใน TikTok ของพ่อค้าวันก่อน สั่งทำ custom ได้ตามใจชอบเลย ติดต่อพ่อค้าโดยตรงเลยครับ ชื่อร้านว่า i Lollipops ลองเข้าไปดูใน TikTok ครับแล้วก็มันจะมีลิงก์ตรงโปรไฟล์ของ เขาอยู่ว่า สามารถคลิกสั่งซื้อได้ตามลิงก์ไหนนะครับผมจะเป็นไลน์อะไรอย่างนี้เขาก็จะมีข้อมูลให้ครับมีรสชาติอะไรบ้างหรือว่า ติดต่อสั่งทำอะไรในนั้นได้เลยคลิกเข้าไปดูได้เลยครับ นี่โคลานี่มะนาว ส่วนตัวปิ้งมะนาว ลองลงมาจากที่ชิมเมื่อกี้นะ ลองลงมาจะเป็นองุ่นองุ่นอร่อย มะนาวองุ่น แต่รสอื่นผมไว้ค่อยกินนะครับ กลัวว่าจะเพลินไปมากกว่านี้ เดี๋ยวจะมีผลเสียต่อร่างกายเอา เฮ้ยคอยอัน มีอะไรนะส้มส้มส้มดูน่ากินดีอะสีส้ม ขอปิดท้ายด้วยส้ม ส้มน่ารักมาก อืม อืม อร่อยทุกรสเลย แต่ไม่มีอะไรแซงมะนาว ส้มก็ยังไม่แซงองุ่น สำหรับผมนะครับ มะนาวอันดับหนึ่ง องุ่นอันดับสอง แล้วก็โคลา แล้วก็ตามมาด้วย ส้มแล้วกัน ประมาณนี้ครับผม ลองติดต่อสอบถามพ่อค้าได้ครับ เข้าไปใน TikTok แล้วก็สั่งซื้ออะไรก็ได้ custom ได้ตามใจชอบเผื่อใครจะเอาไปเป็นไอเดีย ทำของขวัญให้เพื่อนอะไรยังไง สั่ง custom ได้ตามใจชอบเลย แพ็คขนาดนี้ 35 บาทครับผม มีขนาดที่แบบเป็น 1 กิโลอะไรก็มีนะครับ ลองติดต่อพ่อค้าดูได้ สำหรับวันนี้ ขอไป แปรงฟัน ล้างปาก ขอตัวไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ บ๊ายบาย